ภาพมึงว่านี่เนาะ อันนี้สองคนก็ตีซับกันเลยกันเลยเดี๋ยวเปลี่ยนกันซื่อๆคือเงินเขาตรงไหน
สวัสดีครับผม เอา TFC ถามมาครับว่าติดกับเวฟ 100
ถ้าคือเงินให้เขา
สภาพสิอยู่ประมาณใดครับ
ผมว่าเอาอยู่เพราะว่า
นี่มันอยู่ประมาณนี้เลยครับ
เป็นของผม
ติดกับเวฟ100ครับผม
สาเหตุที่ผมถึงมาผมเลย
นี่ครับ อันนี้ผมก็สิใส่นี่ครับ ใส่หูนี่ออกมานี่ ตัวนี้เป็นเวฟ100ตูดแหลมครับ นี่ครับสิใส่ประมาณนี้นะครับ ความห่างความนั่นครับประมาณนี้ครับ ให้ออกจากยางกันเหยียบประมาณ 4-5 เซนพอดีพองามครับผม
โอ้เกียด
นี่ครับ สิใส่แบบนี้ตัวนี้เป็นตูดแหลมมันก็เลยใส่น็อตได้ ถ้าตัวเป็นตูดบ่แหลมก็ใส่อยู่ประมาณพี่ครับ
ทั้งมือเขา เพื่อนขับก็เลย
อันนี้ก็ธรรมดาครับผม ถ้าบ่เจาะก็คือนั่นแหละครับ อันนี้คือเจาะ ว่าเจาะใส่งานหนักครับ พิเศษเนี่ยเพิ่นใส่ล้อแม็กครับผมนี่ ใส่ล้อแม็กครับ นี่ครับผมล้อแม็กสวยๆครับผม ถ้าสภาพนี้ถ้าพร้อมติดตั้ง 5,500ครับพี่น้อง ใส่ล้อแม็ก6แฉก3แฉก ขอบ17คือกันครับ พี่น้องที่ว่าผมถ่ายว่าถ่ายรีวิวเบิ่งกับเวฟ110เนาะครับ รีวิวประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ติดอยู่ประมาณนี้ครับหน้ารถหน้าตรง นี่อยู่ประมาณนี้ครับ สัดส่วนจะเป็นประมาณนี้เลยครับกับเวฟ100
น้ำหนักน้ำ
นี่
ของดูสามสี่
นะครับ แต่คันนี้เพิ่นสั่งพิเศษสั่งล้อแม็กมา 5,500ครับพร้อมติดตั้ง ถ้าบ่ติดตั้งก็ 5,000ครับพี่น้อง ความถี่ความห่างประมาณนี้ครับนี่ จากตีนนะครับ นี่ครับ จากพักเท้ามาประมาณ4เซน3เซนครับสิติดอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ใส่คือเวฟ110เพราะว่าตัวนี้เป็นเวฟตูดมนครับ ที่เข้านี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ช่องว่างช่องห่างระยะก็สิพอดีพองามครับ ตัวนี้มันเป็นเวฟ100ตูดแหลม นี่ประมาณนี้ครับ ติดไฟติดหยังก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับพี่น้อง สิเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ ด้านหน้าด้านหลัง จัดตรงจัดแบบคือเก่าแล้วครับ ตรงๆเอานั่นคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่มัน ไปเข็นหญ้าได้ 2-3 มื้อครับไปมารีวิว เพราะว่าผมไม่ได้รีวิวตอนนั้นนะครับ มองที่ว่านี่มองนี่ก็ใส่ขวดน้ำมัน เขาเจ้าใส่ขวดน้ำมัน ใส่กระสอบ บรรทุกหญ้าเทื่อละ8แบก9แบกครับ เอาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดน้อยๆนะครับ ก็จะใส่กระสอบหญ้า สภาพนี้นะครับ <coughs> บ่ติดตั้ง5,000ครับติดตั้ง5,500ครับ สไตล์เก่าครับผมตั้งรถตรงคือเก่าครับ บ่รถบ่นั่นตั้งตรงคือเก่าแล้วครับนี่ ผมที่ผมห่างอยู่ประมาณนี้ครับ ทุกหนักกระจอคอ
ง่ายต่อเหรอวะ
ใส่นี่ผมก็สิใส่หม่องพักเท้าหม่องนั้นเขาครับ ขายังครับผม นี่ก็ติดประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เอารีวิวพี่น้องเบิ่งนะครับ FC ที่ถามมาครับมาใส่กับเวฟ100ใส่ประมาณตำแหน่งใดครับ นี่ครับตำแหน่งนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ รีวิวให้เบิ่งครับเวฟ100ครับตัวนี้ก็เวฟ100ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจวครับเรื่องซาเล้งครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ